สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เชื่อ แต่มันเป็นความจริงที่ผมได้เห็นมาจากการรักษาคนไข้มากว่า ยี่สิบห้า ปี มีบางอย่างที่เรียบง่ายมากๆ แค่หนึ่งช้อนชาของน้ำมันมะกอก ก่อนนอนทุกคืน ทำไมผู้ชายบางคนที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง ในขณะที่คนอื่นๆ รู้สึกว่าไฟในตัวมันดับไปแล้ว คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม ทำไมร่างกายของเราถึงเปลี่ยนแปลงไป ทำไมสิ่งที่เคยทำได้ง่ายๆ กลับกลายเป็นเรื่องยาก วันนี้ผมจะมาอธิบายให้คุณฟัง ว่าน้ำมันมะกอกมันทำอะไรกับร่างกายของเราบ้าง และที่สำคัญ ผมจะบอกรายละเอียดทุกอย่างที่คุณต้องรู้ เพราะผมรู้ว่าหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้มีคำถามว่าใช้ช้อนแบบไหน กินนานแค่ไหน เลือกน้ำมันยังไง ผมจะตอบทุกข้อให้หมดในวันนี้เลยครับ ก่อนอื่นเลยให้ผมบอกตามตรงนะครับ ความเหนื่อยล้าที่คุณรู้สึก มันไม่ใช่แค่เรื่องของอายุ มันไม่ใช่แค่เพราะคุณแก่ขึ้น ร่างกายของเรามันเป็นระบบที่ซับซ้อนมาก และเมื่ออายุมากขึ้น หลายอย่างในร่างกายเริ่มเปลี่ยนไป โดยเฉพาะเรื่องของฮอร์โมน เรื่องของการไหลเวียนของเลือด และเรื่องของการทำงานของหลอดเลือด ตอนนี้ให้ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของคุณ เมื่อเราอายุมากขึ้น หลอดเลือดของเราเริ่มแข็งตัว เริ่มสูญเสียความยืดหยุ่น เหมือนกับท่อยางที่เกาะตัว เมื่อมันแข็งขึ้น เลือดก็ไหลเวียนได้ไม่ดี และนี่แหละครับ ที่เป็นรากของปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงาน ความจำ สมาธิ และแน่นอนครับ เรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้ น้ำมันมะกอก โดยเฉพาะน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ พิเศษสุดแรก มันเต็มไปด้วยสารที่เรียกว่า พลีฟีนอล สารเหล่านี้มันมีคุณสมบัติพิเศษมาก มันช่วยให้หลอดเลือดของเราผ่อนคลาย ขยายตัวได้ดีขึ้น เลือดไหลเวียนได้สะดวกขึ้น โดยเฉพาะในบริเวณที่สำคัญสำหรับผู้ชาย แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดครับ สิ่งที่น้ำมันมะกอกทำกับเลือดของคุณ มันเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของเรื่องเท่านั้น อีกครึ่งหนึ่งคือเรื่องของฮอร์โมน โดยเฉพาะเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนตัวนี้มันเป็นตัวควบคุมหลายอย่างในร่างกายของผู้ชาย ทั้งพลังงาน ความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออารมณ์และแน่นอนครับ เรื่องบนเตียง เมื่ออายุมากขึ้น เทสโทสเตอโรนของเราลดลง ลดลงประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ทุกปีหลังจากอายุ สามสิบ ปี พอมาถึงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี มันลดไปเยอะมากแล้ว แต่นี่คือข่าวดีครับ น้ำมันมะกอกมันช่วยส่งเสริมการผลิตเทสโทสเตอโรนได้ มันมีไขมันดีที่ร่างกายต้องการเพื่อสร้างฮอร์โมน ตอนนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ใช้ยังไง ใช้เท่าไหร่ ใช้นานแค่ไหน เอาละครับ ตอนนี้ผมจะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลย อย่าพลาดนะครับ ข้อแรก คุณต้องใช้น้ำมันมะกอกชนิดบริสุทธิ์พิเศษสุดแรก หรือที่เขาเรียกว่า Extra Virgin Olive Oil นะครับ อย่าใช้น้ำมันมะกอกธรรมดา เพราะมันถูกแปรรูปมาแล้ว สารดีๆ หายไปหมด ต้องเป็นแบบสกัดเย็นครั้งแรก ตัวนี้เท่านั้นที่จะมีคุณสมบัติที่เราต้องการ ข้อ สอง ปริมาณ หนึ่ง ช้อนชา เต็มๆ นะครับ ประมาณ ห้า มิลลิลิตร ไม่ใช่ช้อนโต๊ะนะ เป็นช้อนชา ช้อนเล็กๆ ที่เราใช้คนกาแฟ นี่คือปริมาณที่พอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป หลายคนถามว่าต้องกินหลายช้อนไหม ไม่ต้องครับ แค่หนึ่งช้อนชา ต่อคืนก็พอแล้ว ข้อ สาม เวลา ให้กินก่อนนอนประมาณ สามสิบ นาที ทำไมต้องก่อนนอน เพราะตอนกลางคืนนี่แหละครับ ที่ร่างกายของเราจะซ่อมแซมตัวเอง ฮอร์โมนต่างๆ ถูกผลิตออกมามากที่สุดตอนกลางคืน โดยเฉพาะเทสโทสเตอโรน ถ้าเรากินน้ำมันมะกอกก่อนนอน มันจะไปช่วยเสริมกระบวนการนี้พอดี มีคนถามว่าถ้าทำงานกะดึกนอนกลางวันจะกินเมื่อไหร่ คำตอบคือให้กินก่อนนอน สามสิบ นาทีเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะนอนตอนไหนก็ตาม ที่สำคัญคือก่อนนอน เพราะร่างกายมันทำงานตามจังหวะการนอนของเราครับ ข้อ สี่ ระยะเวลา นี่เป็นคำถามที่คนถามเยอะมาก ต้องกินนานแค่ไหน คำตอบคือ อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ทำไมต้อง ยี่สิบเอ็ด วัน เพราะวงจรฮอร์โมนของเรา มันรีเซ็ตทุกๆ ยี่สิบเอ็ด วัน หลังเลือดใหม่ไหลเวียนได้ดีขึ้น ฮอร์โมนเริ่มปรับตัว ร่างกายต้องการเวลาให้มันปรับสมดุล ยี่สิบเอ็ด วันนี้คือจุดเริ่มต้น แต่ถ้าจะให้ผลดีจริงๆ ควรทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อย่างน้อย สองถึงสาม เดือนครับ หลายคนถามว่าต้องทำทุกวันไหม คำตอบคือ ใช่ครับ ต้องทำทุกคืน ความสม่ำเสมอมันสำคัญมากกว่าปริมาณครับ ทำทุกวัน ช้อนเล็กๆ ดีกว่าทำสัปดาห์ละครั้ง แต่ช้อนโต๊ะเต็มๆ เพราะร่างกายมันต้องการความต่อเนื่อง ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือการเลือกซื้อน้ำมันมะกอก หลายคนบอกว่าไปซื้อแล้วไม่รู้จะเลือกยังไง ราคาต่างกันเยอะมาก บางขวดถูกมาก บางขวดแพงมาก แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าของแท้หรือของปลอม ผมมีวิธีง่ายๆ บอกครับ ข้อแรก ดูฉลาก ต้องมีคำว่า extra virgin olive oil ข้อ สอง ดูวิธีสกัดต้องเป็น cold press หรือสกัดเย็น ข้อ สาม ดูแหล่งที่มาที่ดีที่สุดคือจากยุโรป ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี กรีซ สเปน ข้อ สี่ ดูสี น้ำมันมะกอกแท้จะมีสีเขียวปนทอง ไม่ใสจนเกินไป มีอีกวิธีหนึ่งที่ดีมากครับ คือเอาไปเก็บในตู้เย็น ถ้าเป็นของแท้มันจะข้นขึ้น เหนียวขึ้น มีเม็ดขาวๆเกิดขึ้น นี่เพราะไขมันดีในน้ำมันมะกอก มันแข็งตัวที่อุณหภูมิต่ำ แต่พอเอาออกมาจากตู้เย็นทิ้งไว้สักพัก มันก็จะกลับมาเป็นของเหลวใสปกติ ถ้าขวดไหนเข้าตู้เย็นแล้วไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย นั่นแปลว่าไม่ใช่ของดีแน่นอน เรื่องราคานะครับ อย่าหลงซื้อที่ถูกเกินไป น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์แท้ๆ มันไม่ถูกหรอกครับ เพราะกระบวนการผลิตมันยาก ต้องใช้มะกอกเยอะมาก ถ้าเจอราคาถูกผิดปกติ มันน่าสงสัยแล้วครับ แต่ก็ไม่ต้องซื้อแพงที่สุดเสมอไป ราคากลางๆ จากแบรนด์ที่น่าเชื่อถือก็เพียงพอแล้ว ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์เจาะลึกกันหน่อยนะครับ ว่าทำไมน้ำมันมะกอกถึงทำงานได้ขนาดนี้ ในน้ำมันมะกอกมีสาระสำคัญหลายตัว ตัวแรกคือ oleic acid นี่คือไขมันดีชนิดโอเมก้า เก้า มันช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ตัวที่สอง โพลีฟีนอล โดยเฉพาะตัวที่เรียกว่าไฮดรอกซีไทโรซอลและโอยูโรพีน สารเหล่านี้เป็น antioxidant ที่แรงมาก มันช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดี และที่สำคัญ มันช่วยเพิ่มการผลิตนิตริกออกไซด์ในร่างกาย นิตริกออกไซด์นี้สำคัญมากนะครับ มันเป็นสารที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในบริเวณอวัยวะเพศ นี่คือกลไกหลักที่ทำให้เกิดการแข็งตัวครับ ยาหลายชนิดที่ใช้รักษาปัญหาเรื่องนี้ ก็ทำงานผ่านกลไกเดียวกัน แต่น้ำมันมะกอกมันเป็นวิธีธรรมชาติ ไม่มีผลข้างเคียง ตัวที่ สาม วิตามิน อี น้ำมันมะกอกมีวิตามิน อี เยอะมาก วิตามินนี้มันช่วยปกป้องเซลล์สืบพันธุ์ ช่วยให้สเปิร์มมีคุณภาพดีขึ้น และยังช่วยเรื่องฮอร์โมนอีกด้วย มีการศึกษาหลายงานนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่กินน้ำมันมะกอกสม่ำเสมอ มีระดับเทสโทสเตอโรนสูงกว่าคนที่ไม่กิน และยังมีปัญหาเรื่องการแข็งตัวน้อยกว่าอีกด้วย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่านะครับ มันมีงานวิจัยรองรับจริง ๆ แล้วมันเกิดขึ้นอย่างไรในร่างกายล่ะ เมื่อคุณกินน้ำมันมะกอกเข้าไป มันจะถูกดูดซึมในลำไส้เล็ก ไขมันดีเหล่านี้จะเข้าสู่กระแสเลือดไปเลี้ยงเซลล์ทั่วร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เซลล์ที่สร้างฮอร์โมน เซลล์เหล่านี้ต้องการไขมันดีเป็นวัตถุดิบในการสร้างเทสโทสเตอโรน ในขณะเดียวกัน สาร antioxidant ในน้ำมันมะกอกจะไปทำงานที่ผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดผ่อนคลาย ลดการอักเสบ ลดคราบไขมันที่สะสม ทำให้เลือดไหลได้สะดวกขึ้น และนี่คือจุดสำคัญครับ ทำไมถึงต้องกินก่อนนอน เพราะตอนกลางคืน โดยเฉพาะช่วง สิบ โมงเย็น ถึง สอง ทุ่ม นี่คือช่วงที่ร่างกายผลิตเทสโทสเตอโรนมากที่สุด ถ้าเรากินน้ำมันมะกอกก่อนนอน พอถึงช่วงเวลานี้ สารดีๆ ในน้ำมันมะกอกก็พร้อมที่จะไปช่วยเสริมกระบวนการผลิตฮอร์โมน นอกจากนี้ ตอนกลางคืน ร่างกายยังทำการซ่อมแซมเซลล์ที่ชำรุด สร้างเซลล์ใหม่ ถ้ามีสาร antioxidant จากน้ำมันมะกอกคอยช่วย กระบวนการนี้ก็จะเกิดได้ดีขึ้น เซลล์ใหม่ที่สร้างขึ้นก็จะมีคุณภาพดี แข็งแรง ตอนนี้มาถึงส่วนที่หลายคนอยากรู้แน่ๆครับ คือผลลัพธ์ คุณจะรู้สึกอย่างไรบ้างหลังจากทำไปสักพัก ผมจะบอกตามตรงนะครับ อย่าคาดหวังว่าจะเห็นผลทันทีในคืนแรก มันไม่ใช่ยาครับ มันเป็นการปรับสมดุลร่างกาย สัปดาห์แรก ๆ คุณอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรมากนัก บางคนอาจจะรู้สึกว่านอนหลับสบายขึ้นนิดหน่อย ตื่นมาสดชื่นขึ้น แต่ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน อย่าท้อนะครับ นี่เป็นเรื่องปกติ ช่วงสัปดาห์ที่ สองถึงสาม เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ หลายคนบอกว่ารู้สึกมีพลังงานมากขึ้น ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเดิม ตื่นนอนตอนเช้าแล้วไม่รู้สึกอ่อนเพลีย อารมณ์ดีขึ้น เริ่มสนใจเรื่องบนเตียงมากขึ้น ช่วงเดือนแรก นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เริ่มเห็นผลชัดเจนครับ การแข็งตัวดีขึ้น แข็งนานขึ้น ความมั่นใจกลับมา บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไป สิบ ปี ตัวแข็งแรงขึ้น ไม่ง่ายๆ แบบเมื่อก่อน แต่ที่สำคัญนะครับ ผลลัพธ์มันไม่ได้อยู่แค่เรื่องบนเตียงอย่างเดียว หลายคนบอกว่า ความดันโลหิตลดลง คอเลสเตอรอลดีขึ้น นอนหลับสนิทขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น ผมร่วงน้อยลง สมองปลอดโปร่งขึ้น จำอะไรได้ดีขึ้น นี่เป็นเพราะน้ำมันมะกอกมันไม่ได้แก้แค่ปัญหาเดียว มันแก้ที่ราก คือการไหลเวียนของเลือดและสมดุลของฮอร์โมน เมื่อสองสิ่งนี้ดีขึ้น ทุกอย่างในร่างกายก็ทำงานได้ดีขึ้นตามไปด้วย มีคนถามว่าถ้าอายุมากแล้วล่ะ หกสิบ หรือ หกสิบห้า แล้วยังได้ผลไหม คำตอบคือได้ครับ แน่นอน อายุไม่ใช่อุปสรรค ผมมีคนไข้หลายคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ทำแล้วได้ผลดี บางคนอายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้วยังได้ผลเลย แต่ต้องยอมรับว่าคนที่อายุมากกว่า อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าหน่อย และผลลัพธ์อาจจะไม่ดราม่าเท่ากับคนที่อายุน้อยกว่า แต่ก็จะมีการปรับปรุงแน่นอนครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอครับ อย่าทำ สาม วันหยุด สี่ วัน แบบนี้ไม่ได้ผลหรอก ต้องทำทุกวัน ไม่มีข้อแก้ตัว ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำ สาม เดือนติดๆก่อน แล้วจะเห็นว่าร่างกายเปลี่ยนไปอย่างไร มีข้อควรระวังนะครับ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องหัวใจ ความดัน เบาหวาน หรือกำลังกินยาอยู่ ควรปรึกษาหมอก่อน แม้ว่าน้ำมันมะกอกจะเป็นของธรรมชาติ แต่ก็อาจจะมีปฏิกิริยากับยาบางชนิดได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ น้ำมันมะกอกมันไม่ใช่ยาวิเศษ มันไม่ได้แก้ปัญหาที่มีสาเหตุจากโรคร้ายแรง ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเพศที่รุนแรงมาก หรือมีอาการอื่นๆประกอบด้วย ต้องไปพบแพทย์นะครับ อย่าคิดว่ากินน้ำมันมะกอกแล้วจะหายหมดทุกโรค มันไม่ใช่อย่างนั้น น้ำมันมะกอกเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพครับ มันทำงานได้ดีที่สุดเมื่อรวมกับการใช้ชีวิตที่ดี นั่นหมายถึง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้หลอดเลือดอุดตัน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ลดความเครียด เลิกบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์น้อยลง ถ้าคุณทำทุกอย่างนี้ประกอบกับกินน้ำมันมะกอกสม่ำเสมอ ผมรับรองเลยครับว่า คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง ไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียง แต่เป็นสุขภาพโดยรวมของคุณ คุณจะรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น แข็งแรงขึ้น มั่นใจขึ้น มีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ผมอยากแนะนำครับ ถ้าคุณไม่ชอบกินน้ำมันมะกอกแบบดิบๆ คุณสามารถผสมกับอะไรก็ได้ ผสมน้ำผึ้ง ผสมน้ำมะนาว หรือจะเอามาราดบนสลัดก็ได้ แต่อย่าเอาไปทอด อย่าเอาไปผัด เพราะความร้อนสูงจะทำลายสารดีๆ ในน้ำมัน ให้กินดิบๆ หรือราดเย็นๆ ถึงจะได้ประโยชน์เต็มที่ เรื่องการเก็บรักษาก็สำคัญนะครับ น้ำมันมะกอกต้องเก็บในที่มืด ไม่ให้โดนแสงแดด ไม่ให้โดนความร้อน ควรเก็บในตู้ หรือที่มืดๆเย็นๆ ฝาต้องปิดสนิท เมื่อไหร่จะใช้ค่อยเปิด อย่าเปิดทิ้งไว้นานๆ เพราะน้ำมันจะเสื่อมคุณภาพได้ ดูวันหมดอายุด้วยนะครับ น้ำมันมะกอก แม้จะมีอายุเก็บนาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณภาพก็จะลดลง ควรใช้ภายใน หนึ่ง ถึง สอง ปีหลังผลิต และหลังเปิดขวดแล้ว ควรใช้ให้หมดภายใน สาม ถึง หก เดือน ผมรู้ว่าหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะกังวลเรื่องราคา น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์มันไม่ถูกจริงๆครับ แต่ลองคิดดูนะครับ แค่หนึ่งช้อนชาต่อวัน ขวด ห้าร้อย มิลลิลิตร ใช้ได้เกือบ สาม เดือน ถ้าคิดเป็นวันๆก็ไม่กี่บาท เทียบกับค่ารักษาพยาบาล ค่ายา ค่าแพทย์ ถ้าเกิดมีปัญหาสุขภาพ มันถูกกว่าเยอะครับ นี่คือการลงทุนกับสุขภาพของตัวเองครับ การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะเงินหาได้ แต่สุขภาพหาไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น สุขภาพมันมีค่ามากกว่าอะไรทั้งหมด ผมอยากให้คุณลองทำดูนะครับ ลองจริงจังสักสามเดือน ทำทุกวันไม่ขาด แล้วมาบอกผม มาคอมเมนต์ว่าคุณรู้สึกอย่างไร มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ผมอยากรู้จริงๆครับ เพราะผมอยากเห็นทุกคนมีสุขภาพที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี อย่าลืมนะครับว่า ร่างกายของเราเหมือนเครื่องจักร ถ้าเราดูแลมันดี ใส่น้ำมันดีๆให้มัน มันก็จะทำงานได้ดี ใช้ได้นาน แต่ถ้าเราทอดทิ้งมัน ไม่ดูแล ใส่ของไม่ดีให้มันตลอด มันก็จะพังเร็ว ใช้ไม่ได้ ตอนนี้คุณมีทางเลือกแล้วครับ ทางเลือกที่เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน แค่หนึ่งช้อนชาของน้ำมันมะกอกทุกคืน ก่อนนอน สม่ำเสมอ อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง จำไว้นะครับ ความลับไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอ ทำทุกวันช้อนเดียว ดีกว่าทำเป็นครั้งคราวแต่เยอะ ร่างกายต้องการความต่อเนื่อง ต้องการการดูแลที่สม่ำเสมอ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากครับ อย่าคาดหวังว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคุณในข้ามคืน มันไม่ใช่เวทมนต์ มันเป็นกระบวนการของธรรมชาติ ใช้เวลา ต้องอดทน แต่เมื่อมันเกิดขึ้น มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ชั่วคราว ผมหวังว่าวันนี้คุณจะได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ไปใช้นะครับ และขอให้จำไว้ว่า สุขภาพของคุณอยู่ในมือของคุณเอง คุณมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงมัน คุณมีอำนาจที่จะทำให้มันดีขึ้น เริ่มจากวันนี้เลยครับ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วอย่าลืมบอกผมด้วยนะ ว่าคุณอยู่ที่ไหน ดูตอนกี่โมง ผมอยากรู้ว่ามีคนจากที่ไหนบ้างที่สนใจเรื่องสุขภาพแบบนี้ และถ้าคุณมีคำถามอะไร ถามมาได้เลยครับ ผมจะพยายามตอบทุกคน ดูแลสุขภาพกันนะครับ สวัสดีครับ